โอเคครับเรามาถึงเซเว่นก่อนทางเข้าคลองมะเดื่อนะครับ ตอนนี้เราจะแวะเติมเสบียงหน่อย เพื่อนๆเราแวะกินกาแฟนะครับแต่เราไม่กินแล้วกาแฟ เราเติมเสบียงอย่างอื่นแทน เจอเบียร์ป่ะ
ไม่เอาเพื่อน
แล้วขาวป่ะ
โอ้โห ขี่รถ กินขี่รถแล้วไม่
ไปครับเข้าไปก่อน มีน้ำเปล่า นี่ครับ เราเข้าเรือเข้าตรงนี้นะ วัดบ้านดงครับ น้ำตาจะไหลแล้วว่ะ โอ้โหหินลอยหินจมเอง โอ้ ครับ 500X นะครับ2คันแรกเข้าไปแล้ว Forza 350ครับ รถน้องไม่มีสัมภาระเยอะนะครับ Zontes 350e คันหนึ่งก็เป็น CBR 500 NS นะครับ อุ้ยอุ้ย ไม่ทันครับตรงนี้ นี่แค่ทางเข้านะ ช่วงล่างจะพังก็วันนี้แหละ <laughs> ใครพามาวะ ปีลึกสุดแล้วนะครับคันนี้ Forza 300นี่นะครับอันนี้ไม่ใช่คลองนะครับอันนี้เป็นน้ำขัง เปียกลมหน่อยเปียก ต้องล้อน้ำครับยังไม่มีใครลงน้ำสักคันเลยนะ <laughs> โอ้ยลุยน้ำนะครับน้ำแค่ตะตุ่ม น้ำแค่ตะตุ่ม อันนี้เป็นน้ำขังนะครับอันนี้ไม่ใช่คลอง เข้ามาทีไรสงสารรถทุกทีเลย โอ้โหทาง อยากจะบอกว่า สงสารรถจังเลยครับ ต้องยืนแล้ว พอได้ยืนแล้วก็ เอาผมมาทำไมครับ คลองหนึ่งวันธรรมดานะครับ คลองหนึ่งวันธรรมดาน่าจะไม่ค่อยมีคน ไม่มีคนจริงนะ เดี๋ยวเราไปคลองสองแหละแต่เดี๋ยวเราเปลี่ยนรองเท้าก่อน โอ้ยอันนี้น้ำตื้นลุยไปก่อนไม่เป็นไร เดี๋ยวกูลุยไปตั้งกล้องก่อนไหมหรือว่า
แล้วแต่ตั้งก็ล่ะ
อ๋ออันนี้คลองหนึ่งนะครับคลองหนึ่งน้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เราลงไปก่อนเลย โอ้ย ลงไปชิวๆเลยครับไม่ต้องยืนแล้ว ไม่มีน้ำครับไม่เยอะ โอ้ย นี่เป็นน้ำคลองหนึ่งนะครับ ตอนนี้เดือน5นะครับวันที่23เดือน5 23เดือนพฤษภา2568น้ำยังไม่เยอะนะครับ โอเคเราผ่านคลองหนึ่งแล้วนะครับไปกันต่อ
นำเข้าไปเปล่า
ไปเลย ถึงป้ายคลองเดื่อแคมปิ้งแล้วครับ ออกกี่ครั้งก็ยังบอกเหมือนเดิมครับเส้นทางไม่เหมาะกับฟอร์ซ่าเลยครับ และยิ่งมีสัมภาระด้วยนะครับ หนักหน่วงเลยครับ อันนี้เป็นอะไรครับกระเป๋าหลุดเหรอครับ
เป๋าหลุดครับ
อ๋อบรรทุกเยอะครับบรรทุกเยอะ บรรทุกเยอะ เดี๋ยวเราเลยไปข้างล่างก่อนนะครับ <laughs> น้ำหลุด น้ำยังร่วงอะครับ ดูเส้นทางเอาแล้วกัน เส้นทางนี่แบบว่าโอ้ย สงสารฉันเถอะเดี๋ยวเพลงต้องขึ้นเลยนะครับ ไปต่อไหมครับ ไปต่อไหมครับ โอ้ย นำก่อนเลยหาลายไม่ถูกแล้ว โอ้ย มีใครสงสารฟอร์ซ่าบ้างไหม ตรงนี้นะครับมาถึงคลองสองแล้ว จุดที่เราลงก็จะเป็นข้างหน้านู้นนะครับเป็นวงฟรี ไม่ต้องเสียเงิน เนี่ยจุดนี้เป็นวงฟรี วงฟรีไม่ต้องเสียเงินเอาเราข้ามไปแล้วเราขึ้นเลี้ยวซ้าย น้ำไม่เยอะนะครับ น้ำไม่เยอะอย่างที่คิดตอนแรกคิดว่าน้ำเยอะกว่านี้ด้วย รอบนั้นที่ผมมาปีที่แล้วน้ำนี้ครึ่งล้อเลย ครับ เราได้ที่นั่งแล้วนะมีมือปะ อ้าวถอดเสื้อแล้วเหรอ
นี่เล่นน้ำนะปั๊มน้ำเหรอน้ำพุ
เนี่ยเวิร์กนี้แหละ เนี่ยมันพอได้เป็นน้ำตกไง ถ้าตรงนู้นน้ำมันนิ่งไป
แล้วเปลี่ยนเกงว่ะใส่เกงขาสั้นเปียกน้ำดีกว่า สดชื่น
ไม่ได้ต่อ นี่ลงอ่ะ ลงหน้าดีกว่า หลังจะเยี่ยวนะครับ จะเยี่ยวข้างหน้านะ เยี่ยวไม่ก่อน เนี่ยโหเอาเบียร์มาแช่เย็นกันนะเย็นไหม
มันไม่ค่อยมีคนเข้าอ่ะหรือว่าแค่หน้านี้
เสาร์อาทิตย์แล้วก็หน้าน้ำ เสาร์อาทิตย์ก็เยอะ ปรับตัวไม่ทัน มีน้ำธรรมชาตินะ น้ำธรรมชาติ เนี่ยที่แบบมันไม่เหมือนน้ำแข็งได้นะที่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน ข้างในน้ำจะลึกกว่า เห็นตรงนี้มันลึกไงลึกใช่ป่ะ มันลึกกว่าใช่ป่ะนอนแช่ แช่น้ำครับสบายครับ ต้องกระดือมานะ เดินไม่ได้ยังล้ม โอ้ยตรงนี้ลึกอยู่ โอ้ยชื่นใจ
กลัวอะไรซึ่งผมก็มี
เผลอไม่ต้องใส่แล้วผลเราจะถึงบ้านแล้ว แต่มันต้องใส่แหละพอไม่ใส่แล้วมันพอเปียกแล้วไปเจอแห้งมันหนาวอะ
อะไรวะ
แต่นี้ใส่กันสั่นแล้วเอียงได้เอียงได้45 องศาก็ไม่เป็นไรเส้นยังศูนย์กลางอยู่ ใส่กูก็ได้
แต่
กล้องมาตกน้ำได้ใช่ไหมเนี่ย
น้ำได้เหรอ
ถ่ายใต้น้ำดูต้องถ่ายใต้น้ำสวย
ดึงดึง
ผม จะมีไม้
เราได้เราไปก่อนที่บ้านเกินสี่แล้วไปจอด
สายสองล้อนะครับ มันก็จะง่ายๆอย่างนั้นนะครับไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่เส้นทางเข้ามาก็ถ้าว่าพรุ่งนี้มาอีกไหมไม่มาแล้วครับ
ยังไม่ค่อยมีอะไรมากเข้ามาถ้าปวดแขนเลย
เลิก <laughs>
ซักผ้าพี่
แล้วจะมีมะพร้าว
แล้วถ้าแกนฟิอาโน่ก็อย่างสบาย
ในขณะที่เราเล่นน้ำก็ยังมีความสุขนะครับ
นิ่มไหมซันเทสเข้ามานิ่มไหม
ก็จะมี
ปื้มๆเหมือนกันเหรอ
ซักผ้าอยู่นะครับตรงนั้น
มันไม่บอกเลยว่า 500นิ่มไหม นิ่มมาดิ
นิ่มที่ไหนโชคหลังนี่แข็งต้องถามโชคเดิมโชคเดิมนุ่มมั้ยล่ะ
นุ่มมาก
นุ่มมากเลย
ยุบยุบยุบเลยอ่ะ
นี่เลย หนักของหนักท้ายด้วยไง
มาคลองมะเดื่อทั้งทีนะครับน้ำน้อยก็ต้องเอาหัวแตะน้ำหน่อย อะไรที่หมู โอ้ชื่นใจ
ยาน
เรากลับกันดีกว่า ล้างตัวกันก่อน มีน้ำพุ่งขึ้นมา
น้ำผุดน้ำผุด
น้ำตกน้ำตกน้ำผุดน้ำผุดธรรมชาติเนี่ยน้ำผุด
เนี่ยผุดออกมาจาก
ขยะทิ้งไหนเนี่ยทิ้งนอกเลยเหรอ เราต้องแบกไปทิ้งนอกเหรอ ขยะทิ้งไหนไอ้น้ำกูปะน่ะ มากินล้างคอมึงเลย เฮ้ย นี่สะดุดว่ะ ต้องฝั่งซ้ายหน่อยอ่ะไอ้ฝั่งขวา โอ้ยเกือบได้เกือบเหมือนกันเกือบเหมือนกัน ไปครับกลับกันดีกว่า พร้อมแล้ว กลับครับกลับแล้ว